เฮ้ยบันนี่เดิน
พ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ประตู
ห้อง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 
โอ้ โห
ห้อง
โอ้
ห้อง
โอ้
กูไม่เกิด
ประตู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 
ใครบีบแต่วะ มันกู
ห้องห้อง
จะตื่นยังไงวะ
เอ้ยมันจะเข้ามาจะเข้ามามันจะเข้ามาโอ้
ปิดประตู เฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่
โอ้ โอ้
เพี้ยนหมด
กูตื่นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ห้องกูกูกู กูกูพี่กระโปรงด้านหลังอะติดบั๊กอยู่น่ะ
เอามานี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสียงแม่งไมโครกระโปงเลย
เฮ้ยแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วโอ้โหโห
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเอา night สองเลยจังว่าเอา night แรกมาแล้วเหรอ
ไหนกูมาแก้แล้วเนี่ยไหนมึงเอาไงกูวะ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง ไอ้อะตอมมึงอยากโบปะ
ไหน
โดเฟดดี้เดาตูดดิ ไฮไลท์ต้นคลิป intro
ชี ต้ากูไม่ได้วะ
best intro ever ไอ้เหี้ย
อย่างนี้ต้องแยกส่วนแยกส่วนชีตา
อะไร หนึ่ง
อ๋อ
สอง
ก็ว่าแต่พอตีหนึ่งว่ามันต้องเป็นตัวไหนเดิม
สาม สี่
บันนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยออโต้เดี๋ยวพ่อมึงตบนะไอ้เหี้ยมึงระวังนะ
<laughs>
พ่อมึงมีกีตาร์ได้กีตาร์ฟาดหัวมึงดับเลยนะเว้ย
ที่ ถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โหบ้า
เอ้ยพอเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตื่นจริงๆมันตื่นจริง
เรียบร้อย
เรียบร้อยมาดูกู
อู้
ดีไม่ดี
เอา กูอยู่นี่ไอ้ปั๊บ
ไอ้เหี้ยมันยืนแบบสวัสดีวันจันทร์ไอ้เหี้ย
เอ้ยตัวเฮียโอ้ยเฮียมาจากไหนวะ
โอ้ยใครตายวะไอ้เหี้ย
ตัวยี่แตกสลายเป็นเลโก้เลย
กูไม่แคมป์ตรงนี้ละไปละ
ไม่
อุ้ย
ห้
โอ
โอ้ยดิ้กดิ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 ก
อง ห้องห้องห้อง
โอ้
เอ๊บกูเข้าท่อละ
โอ้โอ้โอ้
เพี้ยนหมด
นี่เฮียกูตายมานานเลยจิตแม่
มันจับกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยไอ้พวก
ห้อง
ไปข้างหลังอ่ะต้องไปข้างหลังที่ไอ้ห้องดู
เหี้ยเนี่ยแม่งกระโปงไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ย ไอ้กระโปงไอ้เหี้ยกระโปงตายอะ
กระโปง
วันนี้
ไปพ่อมึงไอ้เหี้ย
วันนี้กลับมาอีกครั้งในรายการหีกับผู้เชี่ยวชาญนะ
เออ
วันนี้เรามาล่าหีนะครับโอ้ยวันนี้ครับวันนี้เรามาจากรายการ
เออ
Ghost Studio นะครับแบบวันนี้พี่แจ๊สส่งเข้ามา
เออ
เฮียอะไร
เออใครเป็นเหี้ยแล้วเฮ้ยแม่ไม่รักอ่ะกูเหี้ยขอโทษพี่
ไม่มีเฮียเลย
โหเหี้ยบนจอแม่งบอกต้องการตัวหัว
Intruder อยู่ในตู้ กู report อยู่ บ่นคุยไว้แม่
ใครเป่าไมค์เหี้ยแล้ววะ
เจ้าของบ้านหลังนี้แม่งดูแปลกๆนะเฮียอุ้ยเฮียไอ้สัตว์เฮ้ย intruder
อุ้ย
นี่ดูกู
ไหนวะ
ชูคิงชูคิง
ยี่ที ขอตดแป๊บ
บอกข่าวพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ที่ไปเอาพ่อมึง ตบฟันหลุดเลยเฮีย
ข้างล่างเปล่า
เฮียอุ้ยกูตกใจออโต้ไอ้สัตว์
แม่ก็นอกบ้านไปดูดิ
เฮ้ยเฮียตกใจไอ้สัตว์ออโต้แม่งโคตรเฮียเลยเฮียดูแม่งยืนเฮียมุมแม่ง40 องศา
ปัดขวาเพื่อหวังผล
แตก
ไอ้เหี้ย มันเอากับพี่อะไรวะล่ะ
ออโต้เปล่า
ออโต้
เฮ้ยเดี๋ยวออโต้ เฮ้ย เหี้ยมันเล็งออโต้แต่ออโต้มันอยู่มุมที่เข้าไม่ได้โอ้โห
โอ้ย ข้างล่างข้างล่างเดี๋ยวมันข้างล่างข้างล่าง
มึงไม่ดูก่อนว่าออโต้จะตายหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมกูกด report ไม่ได้วะ
ไม่
กด report ไม่ได้วะ
มันจะเอาใคร
เฮ้ยมันช่วยแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กดแล้วกดแล้วกดแล้วละ
ทำไมมันจะเอาพวกมึงวะ
จงหายไปชนะแล้ว
มันจะเอาอะไรมา เดี๋ยวเอาข้าวใช่ไหม
โอ้
เอ เอเอเอ เอ อู
ง่ายจุงไอ้เหี้ย
ง่ายจังเลยอ่ะ
แต่ไอ้เหี้ยนี่ไม่ทำเหี้ยเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วใครมันเป็นคนคิดนะอย่าง
อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
นอนนอนน้องนอน
โอ้ 11 หน้าเหี้ย ไป
คือต้องใจกล้ากัน3
เอาละ
คนเนี่ยพร้อม เดี๋ยวซ่อนใต้เตียงได้ด้วยใช่ไหมเออ
อ๋อมีคน
โหไฟฉายแบบนี้
อ๋อ มันทุบไอ้ power box ไอ้เหี้ยมันไม่ได้อะไร
ต้องมีคนไป
นี่ไง ต้องมีคนไป
พี่บอกมึงจำไฟฉายนี้ได้ป่ะระบบไฟฉายนะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน ว้ายแม่
เสียงพ่อเสียงพ่อไอ้ป๊อปเสียงพ่อ
เฮ้ยรอ
มันเข้ามาแล้ว
ที่น่ากลัวว่ะน่ากลัวไหมปั๊บ
คือมันไม่ได้อุ้ย อุ้ยอยู่อย่า
เจอ
โอเค ไปละกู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 ไปละ อู้ อย่า
เฮ้ย
กูเหนื่อยด้วยกูเพิ่ง
เฮ้ยห้องน้ำไอ้สัตว์มันบอกถ้ามี
อุ้ยเลือดกูหายอุ้ยอุ้ยกูตาย
เข้าห้องอ๋อ
กูง่วงนอนกูง่วงนอนกูหาว
ยูบาฮับบัดดา
โย้ยเช่นไข่
หัวใจกูหลุดออกจากตัวเลยเฮีย
ทามิ่งจัดคอมพิวต์รอดแล้วคือ โค้ดอี77428
748 748เปิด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 
เบิร์ด
เปิดเปิดเฮ้ย
7 4 2 7 4 2 8 7 4 2
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
8
เฮ้ยมีแบบโอ้โห
โอ้โห
ลิฟต์ห้องเป็นอย่างเงี้ยกูไม่ใช่ลิฟต์แล้วนี่นรกชัด
โอ้ 7 4 กูกลัวโดนดัน
เดี๋ยว
อันนี้
ๆกูมีหน้าที่ละ
จบ หรือต่อจบหรือต่อจบหรือต่อโอ้โห
ตัวต่อ โอ้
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 อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ให้ได้ใจมา
ต้องตัว exit มันอยู่ข้างล่าง
ปืนกูพร้อม ไหน
บาพร้อม
ก็กูจะได้ยิงไหมวันนี้อยากโอ้
โอ้โอ้
โอ้ โอ้ เฮดดาว
โอ
มอบตัว
้
What are you doing? What are you doing?
เจ้าหน้าที่ร้อยหมดแล้ว
นายมาทำอะไรที่เนี่ยพวกนาย ผ่ามา ละ
Turn back and leave the hotel as one.
ขับสุดละ เป็นแบบนี้ให้เราฉะนั้นเราเงียบเราเงียบเราเลยที่จะเงียบ
Is your final warning. Turn back now. Turn back
หยิบเป็นตัวครั้งสุดท้าย หันก็ไปดูที่
Don't be silent where you coming from. I can see you. There.
เมเจ
Better finish them off
Finish them off อะไรวะ
โอ้มันเรียกมาตรการแล้วมึง มาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มากระสุนไม่จำกัดปะกระสุนไม่จำกัดปะ
ไม่จำกัดไม่จำกัดไม่จำกัด ดูไม่มาละมาละมา
มา
มัน
skill Valorant CS:GO
ไม่น่ากลัวอะไรอ่ะ
ทำกูหลายภาคไว้แล้วเจอกู มา เอาไม่หมดใส่มาหมด
มา
มาดิ
โอ้ย
ทุกคนเคยลองมาแล้ว
โอ้กูฟังกูดิกูฟังกูฟังกูปูปูปู
ทุกคนต้องการคำตอบกูก็เลยให้ แต่มึงต้องเอากูก่อนเอาหันหลังมาดิเหี้ย
วางระเบิดไปแล้ว
ไปดู
Grenade flashbang
กูได้แล้ว
ช่วย flashbang
โอ้
โอ้ย
โอ้ shit run
วิ่งวิ่งวิ่ง
เรื่อง
ลึกลึกลึกเร็ว ยิงแม่งไง
จะตกไปเป็นเหี้ย
วางจริงป่าจริงวะเนี่ยมึงเอามาแค่ห้อยไว้เฉยอะ
เอากลับไปไม่ได้
ชุดทอทิเวอร์แอนด์ชุด
ถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอ จะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยทำร้ายให้กลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอ ทั้งใจ